นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทที่ 37 ตอนจบ ยิปซียืนกุมมือสงบเสงี่ยมเจียมตัว แม้จะเข้าใจแล้วว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แต่ก็อดหวาดหวั่นไม่ได้ที่จะต้องรับกรรม และแล้วช่วงเวลาอันสุดระทึกก็มาถึง ท่านพญายมมาปรากฏกายอยู่บนบัลลังก์ เจ้ามีอะไรจะพูดก่อนไปรับผลกรรมไหม ท่านพญายมถาม มีค่ะ คือหนูมีความดีหลายอย่างที่อยากเรียนให้ท่านทราบค่ะ ว่ามาสิ ตอนมีชีวิตอยู่ หนูเคยสร้างพระ ทอดกฐิน ทำบุญเลี้ยงพระเพล ทำสังฆทาน แล้วก็ปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ ส่วนตอนเป็นวิญญาณ หนูก็บอกผ่านน้ำมนต์ให้คนที่มาดูไพ่ทำความดีละเว้นความชั่ว หนูมีส่วนช่วยทำลายพวกมารศาสนาที่สำนักพุ่มธรรม หนูไปช่วยท่านน้อยทำภารกิจช่วยเหลือคนดีที่ตกยากเท่าที่จะช่วยได้ และหนูก็ไปคอยอนุโมทนาบุญกับคนทำบุญตามวัดต่างๆ รวมถึงอนุโมทนาบุญทุกอย่างที่แม่กับน้ำมนต์ทำ ไม่ว่าจะเป็นใส่บาตร ทำสังฆทาน ก่อเจดีย์ทรายถวายเป็นพุทธบูชา และการถือศีลแปดตลอดชีวิตของแม่ค่ะ แม่สอนเธอว่าทุกคนมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วติดตัวด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้านึกถึงความดีออกก็ให้บอกท่านพญายม ท่านจะได้ให้ไปสวรรค์ก่อน เธอจึงร่ายยาวถึงบุญกุศลที่เคยทำไว้ทั้งหมดเท่าที่จำได้ให้ท่านฟัง หมดแล้วหรือ ก็หมดแล้วล่ะค่ะ ยังไม่พอให้ไปสวรรค์ใช่ไหมคะ เธอเสียงอ่อยทำท่าจะร้องไห้ ยังมีอีกอย่างนะ ที่เจ้ายังไม่ได้พูด ยังมีอีกเหรอคะ เธอพยายามคิด ก็เจ้าอนุโมทนาบุญการบวชพระของแทนคุณด้วยไม่ใช่หรือ อ๋อ ใช่ค่ะ หมอแทนจะบวชพระให้หนู แต่เขายังไม่ได้บวชนี่คะ ต้องรอให้เขาเดินได้ก่อน ยังไม่ได้บวชก็จริง แต่ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ของเขาก็เกิดกุศลแล้ว ส่วนเจ้าที่อนุโมทนาด้วยใจปิติเต็มเปี่ยมก็ได้บุญแล้วเช่นกัน การบวชนั้นเป็นบุญใหญ่ โดยเฉพาะแทนคุณ ซึ่งเป็นกำพร้าไม่มีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่แท้ๆ แต่การบวชมีอานิสงส์ที่แปลกอยู่อย่าง คือแม้ผู้ให้กำเนิดจะไม่รับรู้ ไม่ได้อนุโมทนา แต่ก็จะได้อานิสงส์จากการบวชของลูกชายโดยสมบูรณ์ แบบนี้แทนคุณก็จะได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดด้วย แหม พ่อแม่ที่ให้กำเนิดมาแต่ไม่เลี้ยงดูลูก ลูกก็ต้องทดแทนบุญคุณด้วยหรือคะ วิญญาณสาวข้องใจ ถึงจะไม่ได้เลี้ยงดูมา แต่การที่พ่อแม่ให้ชีวิตให้เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ทำแท้งเอาออกไปเสียก่อน ก็คือให้โอกาสได้เกิดมาสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าคนผู้นั้นรู้จักใช้โอกาสทำความดีทุกอย่าง และพยายามหาทางที่จะหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารให้ได้ ก็ถือว่าการให้กำเนิดของพ่อแม่เป็นบุญคุณเหลือคณานับแล้ว แต่ถ้าใช้ชีวิตไปแบบไร้ค่าอยู่ไปวันๆให้เสียเวลา ก็ถือว่าเกิดมาเปล่าประโยชน์ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เอ๊ะ งั้นก็แสดงว่าหมอแทนจะกลับมาเดินได้และได้บวชใช่ไหมคะ กรรมที่ทำให้แทนคุณเดินไม่ได้ มันเป็นแค่เศษกรรมที่หลงเหลืออยู่เท่านั้น เขารับกรรมหนักมาหลายชาติภพแล้ว ชาตินี้จึงเดินไม่ได้แค่ชั่วคราว เมื่อเขามีกำลังใจที่จะต่อสู้กับมัน ก็จะกลับมาเดินได้ใหม่ในไม่ช้า อีกอย่างสิ่งหนึ่งที่เขามีติดตัวอยู่ทุกชาติคือความมานะ เขามักจะประสบความสำเร็จเสมอ เพราะมีความเพียรพยายาม อย่างที่เขาเรียนหมอได้สำเร็จนั่นไง แหม ท่านพญายมทำนายอนาคตไว้เสร็จสรรพเลยนะคะ งั้นหนูขอถามได้ไหมคะ ว่าพอหมอแทนบวชและสึกแล้ว เขาจะลงเอยกับคุณรัตเกล้าหรือเปล่าคะ เรื่องตัวเองยังไม่เคลียร์ ยิปซีอยากรู้เรื่องคนอื่นซะแล้ว ถามทำไมล่ะ หวงเหรอ ไม่ได้หวงค่ะ แต่กลับกัน คือหนูอยากให้หมอแทนลงเอยกับคุณรัตเกล้า เพราะหนูอยากให้เขามีคู่ อยากให้เขามีรักใหม่ที่สมหวัง จะได้มีความสุข ไม่อยากให้เขาต้องมีชีวิตอยู่อย่างแห้งแล้ง โดดเดี่ยวนะคะ เธอพูดจากใจจริง เจ้าน่ะ ยังติดอยู่ในทางโลกมากนะยิปซี ถ้าเข้าใจก็จะรู้ว่าชีวิตมนุษย์นั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อหาคู่ แต่เกิดมาเพื่อแสวงหาหนทางที่จะหลุดพ้น จะได้ไม่ต้องมาเป็นทุกข์กับการเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่ก็ยังดีที่เจ้ารู้จักมีความรักที่เป็นกุศล คือมีความเมตตา ปรารถนาที่จะเห็นคนรักมีความสุข อันนี้ถือเป็นความรักฝ่ายดี เป็นความรักอันบริสุทธิ์ เจ้าก็ไม่ต้องไปห่วงแทนคุณกับรัดเกล้าหรอกนะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรมของพวกเขาเถอะ แหมก็มันอยากรู้นี่คะ ว่าต่อไปพวกเขาจะเป็นยังไง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่ท่านบอกว่าหมอแทนจะกลับมาเดินได้ หนูก็ดีใจแล้วค่ะ ว่าแต่ว่าเรื่องของหนูล่ะคะ หนูจะได้ไปสวรรค์ใช่ไหมคะ เธอถามแบบลุ้นๆ <laughs> เจ้ารู้ไหมว่าเรื่องของเจ้ามันเป็นกรณีพิเศษ ยังไงเหรอคะ อันที่จริงข้ารู้แต่แรกแล้วว่าเจ้าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าตัวตาย แต่ที่ตายก็เป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการของเจ้าเอง และยิ่งตอนนั้นเจ้าสามารถบอกความดีที่เคยทำมาให้ข้าฟังได้ตั้งหลายข้อ รวมทั้งเจ้าได้อนุโมทนาบุญที่แม่เจ้าทำสังฆทานอุทิศส่วนกุศลมาให้ด้วย แบบนั้นปกติข้าก็ให้ไปสวรรค์ก่อนอยู่แล้ว แต่ที่บอกว่าจะให้เจ้าไปทำงานในนรก ก็เพราะอยากให้เจ้าเกรงกลัว จะได้พยายามทำความดีเพิ่มขึ้นและไม่กล้าทำบาป และที่อนุญาตให้เจ้าไปทำบุญเพิ่มบนโลกมนุษย์ เพราะเห็นว่าเจ้ายังไม่ถึงที่ตาย เลยให้ไปช่วยเหลือมนุษย์เพื่อเพิ่มบุญก่อน ข้าไม่อยากให้ใครลงนรกหรอกนะ มีโอกาสช่วยได้ก็พยายามช่วย สิ้นคำของท่านพญายม เนื้อกายของยิปซีก็เปลี่ยนเป็นสีทองผ่องอำพัน เครื่องแต่งตัวก็สวยงามระยิบระยับ เธอก้มมองตัวเองอย่างตื่นตาตื่นใจ ตอนนี้แม่และน้องสาวฝาแฝดเจ้ากำลังทำบุญในพิธีเผาศพเจ้าอยู่ พวกเขาอุทิศส่วนกุศลมาให้เจ้าด้วย อนุโมทนาเสียสิ ขออนุโมทนาบุญค่ะ ยิปซียกมือขึ้นพนม น้ำตาคลอเบ้า ดีใจที่จะได้ขึ้นสวรรค์ และตื้นตันใจที่ได้รับส่วนกุศล ท่านพญายมขอรับ ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้ารอจะไปเกิดในครรภ์ของท่านยิปซี แต่เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ข้าพเจ้าคงต้องรออีกนานใช่หรือไม่ขอรับ กว่าจะได้ไปเกิด ท่านน้อยที่ยืนฟังเงียบๆอยู่นาน ถามขึ้นมาแบบเกรงใจ ไม่นานหรอก เจ้าก็เคยเกิดเป็นลูกน้ำมนต์กับจอมพลมาหลายชาติภพนะ อยากไปเกิดเป็นลูกพวกเขาอีกสักชาติไหมล่ะ อยากสิขอรับ ขอให้ได้เกิดเถอะ การเกิดเป็นมนุษย์นั้นประเสริฐยิ่งนัก เพราะจะมีโอกาสทำบุญทำกุศลได้ทุกอย่างตามปรารถนา ข้าพเจ้าตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเกิดอีกเป็นชาติสุดท้าย และจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานให้ได้ขอรับ ข้าอนุโมทนากับความตั้งใจนี้ด้วยนะ ฉันก็ขออนุโมทนาด้วยค่ะท่านน้อย หลังจากเสร็จสิ้นการพิพากษาของท่านพญายมแล้ว ยิปซีก็ถูกท่านน้อยจับจูงให้เดินมาตามทางอันงดงาม เหมือนกำลังอยู่บนฟากฟ้าสดใส เมื่อถึงทางแยกยมทูตน้อยก็ปล่อยมือ เรามาส่งแค่นี้นะท่าน ต้องไปเตรียมตัวแล้ว เวลาที่นี่ต่างจากเวลาบนโลกมนุษย์มากนัก อีกไม่กี่อึดใจก็ถึงเวลาที่เราจะได้ไปเกิดแล้ว ดีจังเลยนะคะ ที่ท่านจะได้ไปเกิดเป็นลูกน้ำมนต์กับคุณจอมพล เมื่อกี้ที่ท่านพญายมบอกว่าท่านเคยเกิดเป็นลูกของสองคนนี้มาหลายชาติภพ ก็แปลว่าเขาเป็นเนื้อคู่กระดูกคู่กันมาหลายชาติภพแล้วใช่ไหมคะ ใช่ สองคนนี้เขาเกื้อหนุนกันมาทุกชาติที่ได้เกิดร่วมกัน โดยเฉพาะจอมพลที่ในชาติหนึ่งเคยอธิษฐานไว้ว่าขอให้ได้รักน้ำมนต์ทุกชาติไป ทำให้เมื่อเขาเจอน้ำมนต์ปุ๊บก็นึกรักปั๊บโดยหาเหตุผลไม่ได้ ตัวเขาเองคิดว่ามันเป็นรักแรกพบ แต่จริงๆมันไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาได้พบกันหรอก พวกเขาเคยพบและเคยเกื้อกูลกันมาหลายชาติแล้ว ตัวน้ำมนต์เองก็เหมือนกัน แม้ตอนแรกจะปิดใจไม่อยากรักใคร และพยายามบอกตัวเองว่าเกลียดขี้หน้าจอมพล แต่ในใจลึกๆก็รู้สึกผูกพันกับเขาโดยไม่รู้สาเหตุตั้งแต่ที่ได้พบกันแล้ว คุณจอมพลนี่ก็โรแมนติกดีนะคะ เคยอธิษฐานขอให้ได้รักน้ำมนต์ทุกชาติไปด้วย พอฟังแบบนี้ฉันก็ไม่แปลกใจแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมชาตินี้เขาถึงได้ยอมทำทุกอย่างเพื่อน้ำมนต์ ก็เพราะว่าเขารักน้ำมนต์มาหลายชาติแล้วนี่เอง ส่วนน้ำมนต์น่ะ ฉันมีเซนส์ค่ะ ว่าคงชอบคุณจอมพลตั้งแต่แต่งงานไปกับเขาแรกๆแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ตัว แหมจะว่าไปแล้วมันก็ค้างคานะคะท่าน เพราะฉันตามติดชีวิตรักของคนคู่นี้มาตั้งแต่ต้น แต่ดันมาพลาดเอาตอนสุดท้าย เหมือนดูละครมาทุกตอนแต่ไม่ได้ดูตอนอวสาน รู้ละค่ะว่าตอนจบคือได้กัน แต่ก็อยากรู้ว่าพระเอกมาง้อนางเอกยังไง ยิปซีทำหน้าเคลิบเคลิ้ม เพราะกำลังจินตนาการถึงการง้องอนแบบโรแมนติกของจอมพลอยู่ ท่านนี่นะ ยังติดอยู่กับทางโลกมากเหมือนที่ท่านพญายมว่าไว้จริงๆ เราขอเตือนนะว่าไปอยู่บนสวรรค์แล้ว อย่ามัวแต่หลงระเริง มันต่อบุญต่อกุศลด้วย ค่ะ ทราบแล้วค่ะ เธอเลิกจินตนาการ เปลี่ยนมาเป็นทำหน้าจ่อยแทน แล้วจึงพูดต่อ ท่านน้อยคะ ฉันขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ ที่ท่านช่วยสั่งสอน ช่วยเตือนสติ และช่วยในหลายๆอย่าง ตลอดเวลาที่ฉันไปทำภารกิจเพิ่มบุญบนโลกมนุษย์ ถ้าไม่ได้ท่าน ฉันคงหลงทางอีกนาน เมื่อท่านไปเกิดแล้ว ยังไงฉันฝากดูแลแม่กับน้ำมนต์ด้วยนะคะ ท่านเคยเป็นแม่เรามาหลายชาติ เคยเลี้ยงดูเรามาอย่างดีทุกชาติ เราเต็มใจช่วยเหลือท่านในทุกๆอย่าง ส่วนเรื่องแม่และน้องสาวฝาแฝดของท่านก็ไม่ต้องห่วงนะ ในฐานะลูกและหลานเราต้องดูแลอย่างดีอยู่แล้ว และที่ท่านอยากเห็นว่าจอมพลงอน้ำมนต์ยังไงน่ะ ท่านก็ทำได้นะ ก็ตอนนี้ท่านเป็นนางฟ้าแล้วนี่ มีฤทธิ์ด้วย ก็ใช้ฤทธิ์ย้อนดูเอาเองก็แล้วกัน เราไปละ ท่านน้อยยกมือขึ้นพนมลา ยิปซีจึงยกมือขึ้นพนมด้วย แล้วเมื่อยมทูตองค์น้อยหายแวบไปแล้ว นางฟ้าสาวก็ยิ้มแก้มปริ เพราะตื่นเต้นที่จะได้ใช้ฤทธิ์เดชเป็นครั้งแรก หลับตาเพียงครู่เดียว ภาพที่อยากเห็นก็ปรากฏขึ้น โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ